มันยังติดในจิตในใจเรื่องการสร้างคุณงามความดี ในการละชั่วทำดีว่าเหตุเกิดแบบนี้ และที่เราได้รับรับแบบนี้ หลวงปู่ก็เป็นมาก่อนลูกนี่เหมือนลูกนี่แหละ ศีลห้าเราก็สมบูรณ์บริบูรณ์ศีลแปดก็สมบูรณ์บริบูรณ์ปฏิบัติปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนั่งภาวนาแต่คนชั่วทำไมมันจึงได้ดี ไอ้เราทำดีขนาดนี้ทำไมจึงไม่มีอานิสงส์ในบอกว่าอำนาจศีลสามารถปรารถนาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเราปรารถนาแห่งความสำเร็จทำไมเราจึงไม่ได้ทำไมเราจึงตกทุกข์ได้ยากทุกข์กรรมลำบากทำอะไรก็ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยเหตุอะไรก็เกิดท้อแท้อ่อนแอเกิดน้อยเนื้อต่ำใจท้อ เกือบทำความชั่วเหมือนกัน เราทำดีตลอดกับคนในหมู่บ้าน กับพี่ป้าน้าอากับเพื่อนกับอะไรต่างๆนานาผลสุดท้ายเกิดเขาเอ้ยเกิดเขาหาเรื่องเราถูกหาเรื่องว่าเราเป็นคนไม่ดี หลวงปู่ก็ท้อท้อจนเกิดเลือดเข้าตาเกิดจะฆ่าล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์หลวงปู่ก็เป็นมาก่อนลูกหลาน เรื่องของพวกนี้แต่ถ้าหลวงปู่ไม่มีธรรมะของใจหลวงปู่ก็คงจะเป็นไอ้ฆาตกรโหด คงจะอยู่ในโน่นในคุกในตารางที่ถูกประหารชีวิตก็ไม่ทราบแล้ว แต่คุณงามความดีที่หลวงปู่ได้ศึกษาความรู้ปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดนี่แหละลูกเป็นที่ช่วยเรา ลูกจะคิดว่าลูกตกต่ำ ตราบใดที่ลูกยังมีสติกำลังปัญญาอยู่แบบนี้และลึกถึงคุณงามความดีอยู่แบบนี้นั่นแหละลูกศีลห้าช่วยแล้ว ถ้าศีลห้าไม่ช่วยลูก ลูกจะท้อใจ แล้วก็เกิดเป็นคนเลวทันที ให้ลูกแน่ใจตายใจว่าเดี๋ยวนี้ศีล ทานศีลภาวนาของลูกได้ช่วยลูกแล้ว ทำให้ลูกยังมีพละกำลังใจที่จะสู้ในทางโลกต่อไป